สวัสดีครับ FC ทางช่อง บีที.Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้องก็มาพ้อกันกับเซียนขอนแก่นคือเก่าครับ สำหรับมื้อนี้นะครับเซียนขอนแก่นก็สินำแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 1 เดือน 12 พ.ศ. 2568 นะครับ สำหรับแนวทางของแม่ชัยภูมินะครับ หรือว่าแม่ภูเขียวเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้สินำมาฝากพี่ตอนน้องคือเก่า วันที่ 1 เดือน 12 พ.ศ. 2568 รัฐบาลไทยนะครับ ก่อนอื่นนะครับพี่น้อง เฮามาฟังคำเตือนกันก่อนครับพี่น้องครับ คำเตือนนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันใดๆ ทั้งสิ้นนะครับพี่น้อง สำหรับรัฐบาลไทยเนาะพี่น้องครับ งวดประจำวันที่ 1 เดือน 12 พ.ศ. 2568 ก่อนอื่นนะครับ เฮามาเบิ่งสูตรชนสูตรของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้อง เซียนขอนแก่นก็สิไปไวนิดนึงเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าแม่ชัยภูมิรออยู่นะครับ อ่ะ เฮามาเบิ่งกันพี่น้องครับ สูตรชนสูตรงวดประจำวันที่ 1 เดือน 12 พ.ศ. 2568 นะครับ แนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้อง มาเบิ่งครับ สูตรชนสูตร แคปหน้าจอไว้จะเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับ มักสูตรใดชอบสูตรใดจับชนกันได้เลยพี่น้องครับ สูตรที่ 1 นะครับ เด่น 3 รอง 0 นะครับ เด่น 3 รอง 0 สูตรที่ 2 นะครับ 2 กับ 1 สูตรที่ 3 6 กับ 7 สูตรที่ 4 9 3 4 สูตรที่ 5 8 0 1 นะครับ 801 ฟันตัวเดียวนะครับพี่น้อง เซียนขอนแก่นฟันไปที่ 9 ตัวเดียวนะครับ 934 ฟันที่ 9 ตัวเดียวนะครับ สูตรที่ 4 ยังเดินดีต่อเนื่องเด้อพี่น้องเด้อ ยังบ่ทันได้หลุดเด้อครับพี่น้อง ยังเดินดีต่อเนื่องนะครับ สูตรที่ 4 นะครับ ฟันไปที่ 9 นะครับพี่น้อง 9 3 4 นะครับ ฟันไปที่ 9 เม็ดเดียวนะครับ สำหรับสูตรชนสูตรของเซียนขอนแก่นนะครับ งวดประจำวันที่ 1 เดือน 12 พ.ศ. 2568 นะครับ อ่ะ เฮามาเบิ่งกันต่อเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปนะครับพี่น้อง เลขประจำเดือนนะครับ ของเซียนขอนแก่นเด้อพี่น้องเด้อ เลขประจำเดือนนะครับ วันที่ 1 เดือน 12 พ.ศ. 2568 รัฐบาลนะครับ ชุดที่ 1 เลขประจำเดือนนะครับ หลัก 10 4 5 6 หลักหน่วย 2 3 1 เซียนขอนแก่นเน้นให้หลัก 10 ไปที่ 5 กับ 6 หลักหน่วยเน้นไปที่ 2 กับ 3 นะครับ หลักหน่วยเน้นไปที่ 2 กับ 3 จับคู่นะครับพี่น้อง จอเน้นๆไปที่52 53 62 63นะครับ ตัวกันก็คือ51 61นะครับตัวกัน51 61นะครับพี่น้อง FC ทั้งช่องบ่มักตามที่เซียนขอนแก่น จับคู่ให้กะมาเอาตรงนี้ได้คือกันได้อพี่น้องเด้อชอบตัวไหนจัดตัวนั้นเด้อครับพี่น้องเด้อครับ มาเบิ่งกันต่อครับพี่น้อง หลังจากเลขประจำเดือนผ่านไปนะครับของเซียนขอนแก่นนะครับอย่าลืมนะครับ FC ท่านใดที่บ่ทันก็อย่าลืมนะครับ กดตรงกลางคลิปเพื่อหยุดคลิปนะครับเพื่อที่จะหยุดคลิปแล้วก็แคปหน้าจอเอานะครับพี่น้อง มาเบิ่งกันต่อครับพี่น้องสำหรับ สูตรชนสูตรงวดประจำวันที่1เดือน12พ.ศ. 2568นะครับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับสูตรชนสูตร รัฐบาลนะครับชุดที่2นะครับ มาเบิ่งครับพี่น้องแคปหน้าจอไว้จะเบิ่งครับ สูตรชนสูตรนะครับหลัก10 934นะครับ934หลักหน่วย081นะครับ หลักหน่วย081นะครับหลัก10เน้นไปที่9กับ3หลักหน่วยเน้นไปที่8กับ1จับคู่นะครับพี่น้อง จับคู่จอเน้นไปที่98 91 38 31นะครับส่วนตัวกันเด้อพี่น้องเด้อ4 8 4 1นะครับ FC บ่มักตามที่เซียนขอนแก่นจับคู่ให้นะครับก็มาตรงนี้ได้นะครับพี่น้อง90 30 40ได้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นสูตรชนสูตรนะครับชุด2นะครับพี่น้องเด้อ ชุดที่2นะครับ สำหรับ สูตรที่2ของเซียนขอนแก่นนะครับสูตรชนสูตรผ่านไปนะครับ FC ทั้งช่องก็แคปหน้าจอเอานะครับ FC แคปหน้าจอพระท่านก็อย่าลืมครับ กดตรงกลางคลิปเพื่อหยุดคลิปนะครับพี่น้องสิได้แคปหน้าจอนะครับพี่น้อง มาเบิ่งกันต่อครับพี่น้องครับสำหรับตาใจดีโคราชนะครับ งวดประจำวันที่1เดือน12พ.ศ. 2568นะครับ ตาใจดีโคราชเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งกันต่อครับ ตาใจดีโคราชนะครับ เลข เด่นวิ่งรูดบนล่างนะครับพี่น้องเด้อเลขเด่นวิ่งรูดบนล่างนะครับเน้นวิ่งรูดนะครับพี่น้องฟังให้ดีครับพี่น้องเน้นวิ่งรูดนะครับหลัก10ก็คือ2กับ3นะครับพี่น้อง หลัก10ก็คือ2กับ3หลักหน่วย0 6 9นะครับพี่น้อง0 6 9 จับคู่นะครับพี่น้องจับคู่ หลักสิบเน้นไปที่2กับ3นะครับพี่น้องจับคู่จอดเน้นไปที่20 30แล้วก็23นะครับพี่น้องตัวที่เน้นนะครับ20 30แล้วก็23นะครับพี่น้อง ส่วน3ตัวนะครับ3ตัวชุดเดียวนะครับพี่น้องเลข3ตัวชุดเดียวนะพี่น้องเด้อ3ตัวชุดเดียวนะครับ320นะครับพี่น้อง320นะครับชุดเดียวนะครับสำหรับแนวทางของตาใจดีโคราชนะครับพี่น้อง จอเน้นๆไปที่20 30แล้วก็23 FC บ่มักตามติดตาใจดีโคราชเป็นจับให้ ก็ไปที่26 29 36 39ได้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางของตาใจดีโคราช นะครับ งวดประจำวันที่1เดือน12พ.ศ. 2568นะครับสำหรับ FC ที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะครับพี่น้อง อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ FC ท่านใดที่ยังไม่ทันกดติดตามนะครับกดติดตามเอาไว้นะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ อัปเดตใหม่ๆนะครับจากทางช่องนะครับ อย่าลืมนะครับพี่น้องกดติดตามเอาไว้สำหรับ FC ท่านใดที่ยังไม่ทันกดติดตามนะครับ สำหรับท่านใดที่อยากจะให้กำลังใจเซียนขอนแก่นนะครับ เข้ามาใหม่ก็ไปในช่อง YouTube พิมพ์ภาษาไทยนะครับบอยไม้สระอีทอทหารสระอี อย่าลืมใส่จุดด้วยพี่น้อง ใส่จุดแล้วก็จิ้มไปตรง BT นะครับพี่น้อง จิ้มไปตรง BT นะครับ หลังจากนั้นนะครับพี่น้อง รูปโปรไฟล์ของเซียนขอนแก่นนะครับสวมเสื้อคอปกสีน้ำเงินนะครับมันก็สีเด้งขึ้นมานะครับ FC ทั้งช่องกะ กดไปที่รูปโปรไฟล์ของเซียนขอนแก่นอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่น้องกดเข้าไปเลยครับ จิ้มไปที่รูปโปรไฟล์ของเซียนขอนแก่นนะครับที่สวมเสื้อคอปกสีน้ำเงิน จิ้มเข้าไปแล้วนะครับแล้วสักครู่หนึ่งมันก็สิเด้งขึ้นมานะครับพี่น้อง FC ก็กดติดตามเอาไว้เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับแนวทางของ ตาใจดีโคราชนะครับมาสดๆร้อนๆนะครับ ขอบคุณตาใจดีโคราชนะครับที่ส่งแนวทางให้กับ BT Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นนะครับเซียนขอนแก่นกาสีนำมาฝากพี่ต้อนน้องคือเก่านะครับเป็นสะพานบุญนะครับ FC ทางช่องนะครับ เน้นวิ่งรูดนะครับ3กับ2เด้อพี่น้องเด้อเน้นวิ่งรูด3กับ2นะครับ พี่น้อง พี่น้องครับเบิ่งให้ชัดๆนะครับเน้นวิ่งรูด3กับ2นะครับ แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อจอเน้นๆก็ไปที่20 30จอเน้นๆไปที่20 30แล้วก็23 3ตัวชุดเดียวนะครับ3 20 นะครับ อันนี้ของตาใจดีโคราชนะครับ มาสดๆร้อนๆนะครับ มาล่าสุดมื้อนี้นะครับ อ่ะเอามาเบิ่งกันต่อครับ ต่อไปเป็นแนวทางของแม่ชัยภูมินะครับพี่น้อง แม่ชัยภูมิหรือว่าแม่ภูเขียวนะครับ อ่ะเอามาเบิ่งกันต่อเด้อพี่น้องเด้อสำหรับแม่ชัยภูมินะครับ ตามนี้เลยครับพี่น้องเด้องวดประจำวันที่ 1 เดือน 12 พศ 2568 รัฐบาลนะครับพี่น้อง อันนี้คือของแนวทางของแม่ชัยภูมินะครับ แคปหน้าจอไว้จะเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เลขเด่นบนล่างนะครับ 5761 นะครับ 5761 จับคู่นะครับ 51 56 57 61 71 แล้วก็ 76 นะครับ ส่วนตัวกันนะพี่น้องเด้อ 0647 นะครับ 0647 มาเบิ่งครับพี่น้อง 3 ตัวนะครับ ชุด 3 ตัวนะครับพี่น้อง ชุด 3 ตัว 4 ชุดนะครับ ชุด 3 ตัว 4 ชุดนะครับพี่น้อง ชุด 3 ตัว 4 ชุดเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ ชุด 3 ตัว ชุด 3 ตัว 4 ชุดนะครับโบชุด 3 ตัว 4 ชุดนะครับ 5 6 7 5 4 7 7 6 4 7 5 1 นะครับ ฟังเบิ่งอีกครั้งนะครับพี่น้อง เบิ่งตามเสียงขอนแก่นเด้อพี่น้องเด้อ3 ตัว 4 ชุดนะครับ 5 6 7 5 4 7 7 6 4 7 5 1 นะครับพี่น้อง แคปหน้าจอไว้จะเบิ่งด้วยครับพี่น้องเด้ออย่างจักหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางของตาของแม่ชัยภูมินะครับพี่น้องหามาลุ้นกันต่อมาเบิ่งกันต่อนะครับสำหรับแม่ชัยภูมินะครับ เพิ่นก็เดินดีคือกันครับพี่น้องมาเบิ่งนะครับ ชุดนี้นะครับสิเป็นยังไงเฮาก็มารอลุ้นกันนะครับสำหรับแม่ชัยภูมินะครับแคปหน้าจอเอาเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้คลิปนี้นะครับเซียนขอนแก่นกันนำมาฝากพี่ตอนน้องคือเก่าของแม่ชัยภูมินะครับพี่น้องเด้อสำหรับ FC ท่านใดที่เข้ามาแล้วอยากให้กำลังใจเซียนขอนแก่นก็อย่าลืมนะครับตามที่เซียนขอนแก่น บอกนะครับสำหรับกดติดตามนะครับพี่น้อง หนึ่งท่านหนึ่งคนหนึ่งท่านนะครับกดติดตามได้หนึ่งครั้ง หนึ่งท่านกดติดตามได้หนึ่งครั้งนะครับส่วนกดไลค์กดแชร์กดได้ทั้งวันนะครับหนึ่งคนกดติดตามได้หนึ่งครั้งนะครับพี่น้อง หนึ่งคนกดติดตามได้หนึ่งครั้งส่วนกดไลค์กดแชร์กดได้ทั้งวันเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้นะครับเซียนขอนแก่นนะครับ กลับมานำแนวทางของแม่ชัยภูมิมาฝากพี่ตอนน้องคือเก่าสำหรับที่ทางช่องที่เข้ามาแล้วก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเฮงๆปังๆไปด้วยกันเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอเอาครับพี่น้องครับสำหรับคืนนี้มันก็ดึกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ FC ทางช่องหรือว่าเซียนขอนแก่นก็สิได้พักผ่อนกันครับแคปหน้าจอเอาไว้ครับสำหรับ แนวทางรัฐบาลนะครับ ประจำวันที่1เดือน12พ.ศ. 2568สำหรับแม่ชัยภูมินะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ครับราตรีสวัสดิ์ครับ